ขอบคุณครับอีกหนึ่งงานเพลงครับผมไพบูลย์เสียงทองยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ลานกิจกรรมวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ดอกจานประหารใจครับผมวันนี้จัดโดยหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ด สภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับสนับสนุนกิจกรรมวันนี้เพื่อความเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องผู้บริโภคไทยเดินจับใจใส่สอยห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ ในวันนี้นะครับไปเวียนมารับความรู้รับ ของที่ระลึกจากบูธของพวกเราได้ได้ครับเด้อ ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคือทอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานละบานเมื่อปีกลาย พี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญา อยู่ข้างกองโพลน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปสายนอนวลน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจาน บ้านกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ ลำพันให้หัวใจคนเก่าลำพันให้หัวใจคนเก่าและมานั่งเศร้าๆคอยเจ้าอยู่หน้าเจ้าขึ้นฟ้าขีดผาเปลี่ยนเป็นหมุนหัวใจแข็งลงทุนละมุนมีไปได้เฮ็ดจังไหนหัวใจหัวแห้งเฮ็ดจังไหนหัวใจหัวแห้งเห็นดอกจานสีแดงยามเศร้ายามคำคิดถึงคำไว้เบาของเจ้าอยู่น้ำเจ้าบ่จำบ่แจ้งหักถึงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาใส่มือของอาย มอบดอกไม้ในหัวใจเสือกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักรจันทร์เรียวไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็นพยา คำหวานคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุด ฉุดลงตรงนั้นปีนี้กลางทุ่งดอกจานพี่มารำพันเดียวได้ได้ แฟน เจ้าดอกจานไม่บานกลางทุ่ง มาที่บ้านในกรุงเสียแล้วละน้องกลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนหมอสอรอข้างข้างนาเฮ้ เที่ยวมาท่าสัญญาบอกเขายังก็ท่าสัญญาบอกเขาเห็นผู้สาวเราบานไปไหนก็ว่าสนนี่บ่บนความเก่าเขาหลอกย้อนเขาหวังกระดังบ่ใส่ในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครอง ปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแดง เสียง ดอกจานสีแดง ใจแสลงแกล้งทรมาน คอยวันหลายปีพ้นมาคอยวันหลายปีพ้นมาหนอจะละวันเลี้ยวกันนอนลำคือคนหักแล้วกันห่างปานข้างปอนเสคอแขนจะรอเธอน้องเป็นทั้งผ่าน อดีตรักไทยต้นชาน สังหารอายเง ขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณครับขอบคุณการแรงใจจากพี่น้องนะครับหน้าเวทีนะครับกับลานเพลินวันนี้เรียนเชิญหัวหน้าแมวอีกสักรอบหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้มีพิธีกรสาวสวยนะครับได้รับเกียรติจากท่านคุณหมอนะครับสสจได้คุณหมอจีน่าอัญจินาคนงามสวัสดีครับคุณหมอจีน่าครับผมปรบมือต้อนรับคุณหมอจีน่าครับอัญจินาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ มีความตื่นเต้นมากนะคะมายืนอยู่กับ อาจารย์ไพบูลย์เสียงทองเนาะผู้ใดเป็น แฟนคลับของอาจารย์ไพบูลย์เป็น เอฟ ซี เนี่ยยกมือคืนฮิวกะย้อนแมนงานวันคุ้มครองผู้บริโภคปีนี้คึกคักมากนะคะตอนแรกๆจีน่าคิดว่าโอ้ยศิลปินเพิ่นงานเพิ่นเยอะมากแน่นอยู่แล้วตารางก็คือแทบมีเวลาว่างนะคะยกเว้นช่วงโควิดแค่นั้นหลังจากโควิดตารางแน่นมากแต่อาจารย์ก็สละเป็นจิตอาสานะคะ
ขอบคุณคุณหมอจีน่าเป็นอย่างยิ่งเลยครับปรบมือต้อนรับให้กำลังใจหญิงเก่งหญิงแกร่งของเราหน่อยนะครับ
ทำงานด้วยหัวใจนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่ใช่อายุไม่เยอะนะคะดูดิหน้าเด็กมากนะคะพี่แมว
ฮะ ยังไม่หลุ่นอยู่ หน่วยงานจังหวัดเดียวในภาคอีสานคุณหมอจีน่าเอ
ในภาค้อีสานเลยเหรอ
ย เมียนแหละครับ
อีหลีแต่ ป้าจะเพชรแล้วไหนยาย
ที่ได้รับการสนับสนุนจากสภาองค์กรของผู้บริโภค ภาคอื่นเขาเจ้ามีหลายหน่วยงานได้แต่ว่าอีสานเนี่ยขับเคลื่อนมาหลายปี และก็เป็นที่ยอมรับนะครับในผลงานการคุ้มครองบริโภคมาโดยตลอดนั่นคือพี่แมวหัวหน้าอาภรณ์อะทาโสของเรานี่เองนะครั
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แมวด้วยนะคะมีอะไรบ้างที่จะเป็นการคุ้มครองสิทธิ์คุ้มครองผู้บริโภคที่ทาง
บ นะฮะ ใช่
สภาองค์กรผู้บริโภคหรือว่าหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดดูแลพี่น้องประชาชนอยู่ให้พี่แมว พูด สั้นๆให้เข้าใจให้ทุกคนสามารถกลับไปบ้านโอ้ยข่อยถูกเอาเปรียบมาตะโดนตัวนี้ข่อยต้องโทรหาเบอร์ที่อาจารย์ไพบูลย์บอกเมื่อกี้พี่แมวให้ความกระจ่างอีกรอบหนึ่งค่ะ
ฮะ ใช่
ได้ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ อ่าโอเคค่ะ
โอเคครับก่อนอื่นเรียนเชิญพี่น้องเลยด้วยครับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาเชิญด้านในนั่งด้านในได้เลยนะครับเชิญหัวหน้าแมวมีเรื่องดีๆมาบอกครับ
ค่ะ ค่ะ
ในงานคุ้มครองผู้บริโภคแปดด้าน
ผู้บริโภค แปดด้านนะคะก็คือด้านที่หนึ่งด้านการเงินการธนาคาร
ด้านใดแน่
ค่ะมีอะไรบ้างคะการเงินการธนาคารเป็นยังไง
ครับการเงินการธนาคารนะครับเมื่อเงินหายจากธนาคารการยักยอกเงินเงินสูญหายไปใช้ธนาคารนะครับหรือว่าไม่ได้รับความสะดวกนะครับปรึกษาหน่วยงานประจำจังหวัดจังหวัดเราได้เลยนะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือด้านที่หนึ่งนะคะการเงินการธนาคารเกี่ยวกับพวกที่มีคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้นะคะใช่การถูกเอารัดเอาเปรียบการที่เราถูกหลอกโอนอะไรพวกนี้เพราะว่าการถูกหลอกโอนนะคะมันมีกฎหมายใหม่แล้วที่เราสามารถเดินตรงไปที่ธนาคารได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ ครับ
เมื่อก่อนเราต้องไปแจ้งความก่อนแต่ว่าตอนนี้เราสามารถเดินไปที่ธนาคารได้เลยแล้ว
ครับ
เผื่อที่มันมีส่งลิงก์ส่งลิงก์มานะคะแล้ว
ฮะ
แล้วพี่พี่น้องเขาไปกดลิงก์ปุ๊บ
เออ
แล้วเงินหายไปสามารถโทรมาหา หน่วยงานเราได้ไหมคะ
ได้ค่ะนะคะเราก็จะ
แล้วก็จะมีขั้นตอน
แนะนำขั้นตอนวิธีการว่าเราต้องทำอะไรบ้างผู้บริโภคอันที่หนึ่งแจ้งเตือนภัยได้นะคะค่ะส่วนประเด็นที่สองนะคะประเด็นที่อยู่อาศัยนะคะประเด็นที่อยู่อาศัยก็คือ
ฮะ อสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัย
อสังหาริมทรัพย์พวกซื้อบ้านไม่ได้บ้านสร้างบ้านไม่ได้บ้านนะคะอันนี้เราก็มีเคสที่
ครับอืม
มีหลายเคสเนาะที่มาร้องเรียนกับพวกเรานะคะที่สร้างบ้านผู้รับเหมาทิ้งงานไปนะคะ
ครับ
มีวงเงินตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่น ก็มี เจ็ดแสน ก็มี สามจุดเจ็ดห้า ล้านก็มีนะคะ
เรื่องที่สาม
ด้านต่อมาด้านการขนส่งและยานพาหนะ
ค่ะ
อ่า
ด้านการขนส่งและยานพาหนะนะคะ
อย่างไรบ้างครับหัวหน้า
เราก็เคสกรณีที่มาร้องเรียนกับเรานะคะในกรณีรถชนนะคะที่เราอาจจะได้เห็นภาพเมื่อปีที่แล้วเดือนมีนาที่แล้วเนาะปีหกห้านะคะ ของรถบริษัทหนึ่งนะคะที่ไปชนต่อหม้อนะคะ ที่ชนต่อหม้ออยู่ที่สระบุรีนะคะอันนี้เราได้เมื่อเราได้รับข่าวว่าเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะแล้วเป็นคนอำเภอเกษตรวิสัยด้วยมีอำเภอพยัคฆภูมิอำเภอพนมไพรนะคะพวกเราไม่ได้นิ่งนอนใจเมื่อได้รับข่าวนะคะ เรานะคะลงไปในพื้นที่เลยทำงานเชิงรุกเลยไปแจ้งสิทธิ์ให้กับพี่น้องที่เกิดอุบัติเหตุได้รับทราบว่าท่านมีสิทธิ์อะไรได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ได้ช่วยให้ผู้เสียหายนะคะได้รับการชดเชยนะคะได้รับเงินใช่ค่ะได้รับเงินประกันสินไหมจาก
อ่า
ผู้ประกอบการนะคะ
ใช่ครับผม ก็คือได้รับสิทธิ์นะครับ
จากบริษัทประกันภัยนะคะ
อ่า
คือคปปนี่เหรอ
คปภ ของเราก็เป็นภาคีเครือข่าย
เป็นภาคีเครือข่าย
ร่วมงานเราด้วยนะค่รับอีกสักครู่จะกล่าวเรียนเชิญท่านหัวหน้าวิรัตบนเวทีด้วยแหละฮะ
ใช ที่ให้คำแนะนำนะคะที่ให้คำแนะนำเรื่องประกันภัยเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวเราทำงานกับภาคีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าเรื่องประกันภัยเราก็จะไปหาคปภนะคะที่เราจะได้ให้คำแนะนำเราได้อันนี้ก็คือ
ครับผม
ประเด็นที่สาม
ประเด็นที่สามแล้ว
อ่ะประเด็นที่สี่ค่ะ
ด้านอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพครับอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพเราก็มีที่ปรึกษาวันนี้ก็มาจัดบูธด้วยนะครับโรงพยาบาลต่างๆสสจด้วยนะฮะอันนี้เรารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอาหารยาเครื่องสำอางเครื่องมือแพทย์เหล่านี้นะฮะเมื่อผู้ใช้ไม่ได้รับ สิทธิประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับเราก็ให้คำแนะนำปรึกษาโดยที่มีเครือข่าย
ค่ะก็คือถ้าเป็น
สสจนะ
ในส่วนนี้ก็คือ หน่วยงานประจำจังหวัดของเรานะคะก็จะทำหน้าที่เป็นผู้รับเรื่องร้องเรียนได้สามารถร้องเรียนไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดโดยตรงไปที่ ไปที่ศาลากลางอ่ะ ศูนย์ดำรงธรรมโดยตรงหรือมาที่หน่วยงานประจำจังหวัดได้เลยนะคะเพื่อจะได้เชื่อมประสานมาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น เอ่อถ้าเป็น แต่ก่อนนะคะอย่างปีสองปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี ประชาชนน่ะไปนั่งทานอาหารในร้านอาหารแล้วปรากฏว่า เจอแมลงวัน ที่อยู่ในบริเวณร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะคือก็จะมีเคสมีกรณีซึ่งตรงนี้ถามว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดำเนินคดีแต่บางอย่างเราสามารถลงไปให้ความรู้พี่น้องประชาชนหรือว่าให้ความรู้ผู้ประกอบการนั้นได้นะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากที่จะคือบางคนมาร้องเรียนไม่ได้อยากที่จะเอาผิดผู้ประกอบการแต่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะไม่งั้นก็จะทำให้ประชาชนคนอื่นๆได้รับผลกระทบอย่างเช่นอาหารมันจะเน่าเสียเกิดอาการท้องเสียเกิดอาการไม่สุขสบายต่างๆนะคะหรือ ไปซื้อ ครีมมาแล้วก็มาใช้หน้าเป็นฝ้าถาวร นะคะเกิดผื่นแพ้นะคะหรือว่าเกิดอาการระคายเคืองรุนแรงประมาณนี้ค่ะเหล่านี้คือถ้าเราได้รับผลกระทบจากการบริโภคยาอาหารเครื่องสำอางเราสามารถที่จะร้องเรียนมาตามช่องทางที่เราพูดถึงรวมถึงมาที่หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดได้เลยนะคะ
ใช่ ครับเพื่อให้พี่น้องผู้ใช้นะครับหรือผู้บริโภคได้รับคุณภาพนะครับอย่างเต็มที่นะครับในเรื่องอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอาหารเรื่องยาเนาะ
ฮะ
เครือข่ายพวกเราก็ทำในเรื่องร้านชำสีขาวด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทภารกิจหนึ่งขององค์กรผู้บริโภคเราที่มีการไปเฝ้าระวังและสำรวจแล้วก็ส่งต่อเรื่องเมื่อเราสำรวจเสร็จเฝ้าระวังเสร็จเราต้องส่งข้อสรุปร้องเรียนนะคะไปยังสสจเหมือนเดิมเพื่อจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ลงไปตรวจสอบต่อนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องประเด็นอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ
อ่า ใช่ ครับ
หรือกรณีเรื่องกาแฟ ที่กาแฟ มีผลกระทบอันไม่พึงประสงค์เนาะอย่างเช่นกินเข้าไปแล้วมีอาการใจสั่นใจหวิวอะไรพวกนี้ก็สามารถร้องเรียนกับพวกเราได้นะคะค่ะประเด็นต่อไปค่ะ
ประเด็นต่อไปประเด็นด้านบริการสุขภาพนะครับ
ประเด็นที่ไหนแล้ว
ด้านบริการสุขภาพแล้วก็ดูแลพี่น้องนะครับผู้มีปัญหานะครับก็สามารถให้ขอคำปรึกษาร้องเรียนร้องทุกข์ได้นะครับในการใช้บริการด้านสุขภาพทั้ง
อย่างเช่น
จากสถานบริการและสถานบริการสุขภาพอื่นๆทั่วไปนะครับ
อ๋อการไปใช้บริการใช่ไหมคะ
การใช้บริการ
เช่นเช่น
อันนี้เป็นการใช้บริการ
อ้าวเช่นนะคะ เช่น
ครับ
อาทิเช่นนะคะอันที่หนึ่งในสถานการณ์ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาในเรื่องของโควิดนะคะ พี่น้องประชาชนพวกเรานะคะได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็เกิดมีอาการต่อเนื่องนะคะเจ็บป่วยนะคะมีผลกระทบทั้งบางคนอาจจะพิการได้นะคะที่ผ่านมามีทั้งพิการมีทั้งเสียชีวิตนะคะ เราได้รับการรักษาเพิ่มเติมแล้วก็เสียชีวิตทางหน่วยงานเรานะคะในฐานะที่เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือนะคะหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอื่นที่เป็นอิสระจากผู้ถูกร้องเรียน ห้าสิบวงเล็บห้านะคะเป็นองค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมายตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นหน่วยงานที่สามารถรับเรื่องร้องเรียนแล้วช่วยเหลือพี่น้องได้เมื่อเสียชีวิตโควิดนะคะได้สี่แสน
มีเคสมีเคส
มีเคสนะคะมีเคสที่เป็นผลมีผลกระทบที่ผ่านกระบวนการของหน่วยงานเรามีเจ็ดรายนะคะ
มีเคส
มีเคสที่ได้แบบเยอะๆสุด
สี่แสนสุด
สูงสุดสี่แสนนะครับเมื่อเสียชีวิตครับ
สูงสุดสี่แสนไม่ใช่ทำเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจังหวัดใกล้เคียงสารคามก็ทำช่วยเหลือ
ในฐานะที่เป็นหน่วยภาคอีสาน่แน่นะฮะ
ใช ใช่ค่ะ และกรณีอื่นๆเรื่องบริการสุขภาพ
รับการรักษาอื่นๆด้วย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ตัดโรงพยาบาล
อันนี้จะไม่ปรบมือให้กำลังใจหน่วยร้อยเอ็ดเราหน่อยเลยครับขอบคุณครับขอบคุณฮะนี่
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปอันที่หก
คือ อ่าด้านต่อไปครับเป็นบริการด้านสินค้าและบริการทั่วไปนะครับอันนี้เรารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับสินค้าและการใช้บริการอื่นๆรวมถึงด้านการนะครับ ศึกษานะครับในโรงเรียนแล้วก็กวดวิชาด้วยนะฮะใช่ครับ
อ่าได้ค่ะ อ่า เรื่องสินค้าและบริการทั่วไปประเด็นนี้ ใช่ใช่ซื้อตู้เย็นไปถึงบ้านมันไม่เย็นแล้วผู้บริโภคเราเอามาคืนไม่ได้ร้านไม่ยอมรับคืนก็มาใช่เราสามารถร้องเรียนได้เราสามารถไกล่เกลี่ยให้ได้อันนี้มีเคสหลายหลายเคสที่เราช่วยเหลือแล้ว ก็ได้เงินแล้วก็ได้สินค้าด้วยนะคะสำหรับสินค้า
ใช่
จะมาแล้วค่ะเร็วๆ
โอ้
ค่ะสินค้าออนไลน์นะคะ ในเรื่องของสินค้าออนไลน์
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นปัญหาเราก็รับเรื่องร้องเรียน
ใช่
ส่วนการบริการล่ะการบริการก็คือเราไปไปรษณีย์ไปรษณีย์บริการ ไม่ส่งจดหมายไปถึงที่เอาไปเขียนไว้ไหมเอออันนี้ก็มีหรือไปธนาคารใดธนาคารหนึ่ง พนักงานบริการบ่ดีร้องเรียนคือกระได
โอ้ยไปรษณีย์สตจก็เคยเจอบ่อย
อันนี้เคสมีหลายเคสเหมือนกันที่เจอเรามีสร้างความสัมพันธ์กับไปรษณีย์ร้อยเอ็ดแล้วค่ะ
ฮะ ใช่ครับ อ่าโอเคฮะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
ด้านต่อไปด้านต่อไปด้านที่เจ็ดด้านที่เจ็ดนะฮะด้านสื่อสารโทรคมนาคมและเทคโนโลยีนะครับอันนี้เกี่ยวกับการใช้บริการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับในระบบเครือข่ายมือถือก็ดีอินเทอร์เน็ตก็ดีนะครับโทรทัศน์ก็ดี อ่าอันนี้เลยนะฮะ
อ่าโอเค
สื่อสารโทรคมนาคมเทคโนโลยีนะครับต่างๆเนาะด้านที่แปดด้านสุดท้ายด้านบริการสาธารณะพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับบ่ว่าจะเป็นค่าไฟบ่ค่าน้ำบ่มีปัญหานะครับ
ค่ะ
ค่าไฟแพงโพด
เกี่ยวกับ ในส่วนนี้ก็มาขอคำแนะนำปรึกษาได้
ช่วงนี้ค่าไฟแพงเยอะมากๆไม่ใช่รับเรื่องร้องเรียนทุกวันเลยเหรอคะอาจารย์
ตอนนี้มีเคสเยอะมากเลยนะครับ
เออนะคะก็น่าจะเป็นการร้องเรียนกันเยอะนะคะเภสัชจีน่าจะไปยื่นพรุ่งนี้นะคะพี่แมวเตรียมรับเรื่องร้องเรียนเลยค่าไฟจากหกร้อยตอนนี้พันแปดไหม
ครับ เปิดแอร์หนักโพดบอกคุณหมอ
บอข่อยบ่ได้เปิดข่อยเที่ยวไปสารคามข่อยไปนอนสารคามนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกนะคะที่ทุกคนก็กระทบนะคะเดี๋ยวฝากไปทางสื่อออนไลน์ในตอนนี้นะคะที่เรากำลังออกไลฟ์สดอยู่นะคะเผื่อจะได้ฝากฝังไว้นะคะให้ได้ช่วยเหลือกับพวกเรานิดนึงนะคะค่าน้ำค่าไฟพี่น้องประชาชนตอนนี้ค่อนข้างแพงมากนะคะ
ใช่ฮะ ครับ ครับใช่ครับ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
พี่น้องผู้บริโภคอย่างเต็มที่นะครับ
ตั้งแต่นั่งฟังกันมานี้คิดว่าจะของมีสักเรื่องหนึ่งบอกว่าโอ้ยหูจังสี่หูจังสี่ข่อยสิโทษมาหาอาจารย์ไพบูลย์ตะเดินโดนแล้วมีไหม จะได้เป็นการทดสอบว่าเข้าใจหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างแม่ยกของเรา เอฟ ซี ของเรามีใครคิดว่าตัวเองถูกเอารัดเอาเปรียบสักเรื่องไหมคะ เรื่องอะไรบ้างนะเรื่องเอ่ออ่าเรียนเชิญเลยค่ะยกตัวอย่างนะคะเอ่อ
อ่ามีมีเชิญเลยครับ แนะนำตัวนะครับจากไหนครับ
จากสารคามค่ะ
โอ้ปรบมือนะครับสารคามมาเที่ยวงานวันคุ้มครองบริโภคใช่ฮะเคยเจอปัญหาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เอ่อเจอปัญหาเรื่องเอ่อเราเราไปสั่งของออนไลน์เนี่ยนะคะ
สั่งซื้อของสินค้าออนไลน์ฮะ
ค่ะ ไม่ได้ตรงปกค่ะ
สินค้าไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกเลย
อ่า
สั่งอย่างได้อย่างค่ะ อันนี้เจอ เจอบ่อยค่ะ
เจอบ่อย
ก็อยาก ร้องเรียนไว้เหมือนกันนะคะ
โอเคครับปัญหานี้น่าจะหลายๆท่านก็น่าอาจจะเคยเจอนะครับเจ้าหน้าที่เราเองก็เจอนะครับอย่าลืมนะฮะยังไงถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถที่จะร้องเรียนที่หน่วยงานเราได้นะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับนี่คือปัญหาหนึ่งที่
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าของเรานะคะเป็น
พี่น้องประชาชนได้เจอ
เอฟซี
ฮะ
ท่านอาจารย์ไพบูลย์โดยตรงเลยนะคะแล้วก็เจอปัญหาผลกระทบนะคะในเรื่องการสั่งซื้อของออนไลน์
ครับ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์
ปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคนี้คือยุคออนไลน์แบบมาแรงมากๆเลยนะคะเภสัชจีน่าก็สั่งของออนไลน์นะคะเมื่อวานเพิ่งมาถึงครีมขัดผิวนะคะถ้าเบิ้งเด้อว่าข่อยสีขาวขึ้นบ่ขันบ่ขาวขึ้นข่อยก็จะลองเรียนด้วยกันอาจารย์ไพบูลย์เตรียมรับโทรศัพท์เลยนะคะ
มีท่านใด
เขาบอกว่า
มีท่านใดเจอปัญหาแบบคุณหมอจีน่าบ้างไหม
เดี๋ยวเพิ่งรับเมื่อวานเดี๋ยวจะกลับไปขัดตัววันนี้นะคะเดี๋ยวจะเอามาบอกเนาะขัดแล้วบ่ขาวเพราะว่าข่อยเป็นคนขาวใดก็นี่เด้อนะคะดังนั้นแต่ว่าโดยพื้นฐานเราอย่าหวังพึ่งหน่วยงานนะคะอย่างเดียว
เออใช่
บางอย่างเราสามารถที่จะพิทักษ์สิทธิตัวเองเบื้องต้นก่อน
นั่นคือประเด็นหลักเลยที่เราต้องอยากให้พี่น้องผู้บริโภคได้ save เจ้าของ
เออ แมนให้รู้ แมน
แมน
อย่างเช่นเหมือนเหมือนน้องของเราเมื่อกี้นะคะเพราะว่าหน้าเด็กมากๆต้องเป็นน้องของจีน่านอนเลย
ใช่ ครับผม
ซื้อของแล้วปรากฏมันไม่ตรงปกเนาะอันดับแรกเลยคือเปิดออกมาไม่ตรงปก ไม่รับของได้ไหมอันดับที่หนึ่งเนาะ
ซื้อยางได้ยางเออ
เออบ่เอาได้บ่อันดับที่หนึ่งอันที่สองคือ แม่หลงเอาแล้วเห็นไงดีคุยกับคนที่เขาซื้อขายกับเราเนาะว่าคอยขอคืนของได้บ่ถ้าไม่ได้เราค่อยว่ากัน step การร้องเรียน
ใช่ฮะใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์เนาะ บริษัทมันสิเรื่องร้องเรียนอาจารย์ไพบูลย์แล้วสิบ่ได้ไปล้ำมันแหมแล้วก็สินางรับเรื่องเรียนเบิดมือเนาะให้เรารู้ว่าอันไหนที่เราสามารถพิทักษ์สิทธิ์ตัวเองได้ด้วยตนเองก่อนนะคะ
ครับผม อีกส่วนหนึ่งเรายังสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ทำเป็นเพจข่าวฟิตข่าว
อ่า
บอกพี่น้องประชาชนผู้บริโภคต่อไปให้ระมัดระวังปัญหาเหล่านี้ได้เช่นกัน
เป็นกิจกรรมการช่วยเตือนภัย
ประชาสัมพันธ์เตือนภัยครับพี่น้องครับโอเคนะฮะมีท่านใด
อ่าประชาสัมพันธ์เตือนภัยนะคะ มีเคสอื่นไหมคะ
มีเคสอยู่ไหมครับพี่น้อง
อาจารย์คะอาจารย์จิรภาธีรกนกนะคะท่านเป็นประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าแม่สั่งของออนไลน์เลยอาจารย์มีประสบการณ์ที่สั่งของแล้วไม่ตรงปกไหมคะอาจารย์
เป็นอย่างไรบ้างครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ก็ ค่ะก็ก็มีปัญหาเหมือนกับท่านอื่นแหละที่ที่ที่สั่งไปแล้วมันไม่ตรงปกอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ตรงปก เราได้จ่ายเงินเขาไปแล้ว
ค่ะ
เนาะแล้วก็ด้วยความที่ไม่อยากจะมีปัญหาก็เลยเฉยๆไปก่อน ก็ยังไม่อยากจะเข้าในศูนย์คุ้มครอง
ค่ะค่ะ
แต่พอพอถึงณขณะนี้แก้ปัญหาโดยที่ว่าซื้อของแกะดูก่อนได้ไหม
บ่อยครั้ง อ่า อ่า
ถ้าแกะดูก่อนไม่มาเก็บเงินปลายทางอย่างเดียว แกะดูก่อนถ้าไม่ตรงปกไม่รับ เดี๋ยวนี้จะทุกทุกรายการที่เราซื้อจะบอกว่าแกะได้เลยแล้วถ่ายรูปไว้
อ่า
ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร อย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางแก้แต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นเรื่องที่มันรุนแรงก็
ค่ะ ค่ะ
อาศัยของ สภาคุ้มครองบริโภคหน่วยคุ้มครองบริโภคของจังหวัดนี่แหละนะคะ
ค่ะ
โอ้มันสั่งเยอะมากเดือนหนึ่งประมาณสักไม่ต่ำกว่าสามสิบชิ้นในเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างน้อยเราก็ให้พี่น้องประชาชนผู้บริโภคท่านอื่นได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้โดนเอาเปรียบแบบนี้อีก
ใช่ ใช่ค่ะต้องค่ะ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์จิรภาธีรกนกนะคะท่านประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดร้อยเอ็ดของเราซึ่งวันนี้นะคะได้นำทีมของผู้ประกอบการนะคะแปลงปลูกผักปลอดสารนะคะเขตอำเภอเมืองนะคะร้อยเอ็ดนะคะพี่
ขอบคุณครับ ใช่
ร้อยตรีสมใจนะคะแล้วก็พี่ป้อมนะคะวันนี้เอา
มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วย
ฝรั่งปลอดสารฝรั่งอินทรีย์แล้วก็อะไรคะมะพร้าวน้ำหอมอินทรีย์นะคะที่ท่านอาจารย์จิรภาเองแล้วก็คุณ สิริรัตน์พึ่งสันเทียนะคะ หรือหมอเหม่งของเรานะคะ เราไปขับเคลื่อนนะคะ ส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่
อันนี้พี่น้องผู้มาร่วมกิจกรรมชิมได้ใช่ไหมครับ
ซื้อได้เลยค่ะ
โอ้เลี่ยนเส้นเลยครับพี่น้องเลี่ยนเส้นเลี่ยนเส้น
กำลังสิบอกว่าชิมได้ คือตอนนี้น่าจะถูกจับจองหมดแล้วนะคะ พอวางปุ๊บก็คือทุกคนมาซื้อซื้อเลย เพราะว่าบางคนก็คือเป็นลูกค้าเดิมที่ติดตามไปซื้ออยู่ที่สวนพยอม ขายวันไหนบ้างคะพี่ป้อม ผักอินทรีย์ของเราขายที่สวนพยอม
ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
จันทร์ พุธ
จันทร์พุธ
พฤหัสศุกร์วันนี้เราโชคดีจัดงานวันอังคารบ่สั่นบ่ได้กินเลย
พฤหัสศุกร์
เพิ่นหยุดหายใจหนึ่งวันว่างั้นค่ะ